อ่ะจุ๊บจุ๊บกันก่อน หน่อยหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยหน่อย จะอะตึงจะอะตึงจะอะตึงจึงจะอะตึงจะอะตึงจะอะตึงจึง จับปูดำปูดำปูดำมาจับปูดำปูดำปูดำในลำไทยลำไทยลำไทย ลำไทยลำไทยลำไทย ลำไทยลำไทยลำไทย ลำไทยลำไทยไหนไหนจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บกันก่อน อืมอืมอืม อืมโอ้ยิ้มสวย สวยแล้วลูก โอ้โอ้ปากก็ยิ่งเจ็บอยู่นะ ท้องแม่ก็ปวด เออแม่ไม่สบาย จุ๊บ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 ก่อน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ โอ้โหยิ้มสวยจังเลย ไหนไหนส่งอุ๊บวาวาก่อนส่งอุ๊บวาวา ส่งอุ๊บ ส่งอุ๊บส่งอุ๊บทำยังไง ส่งอุ๊บส่งอุ๊บก่อน ส่งอุ๊บวาวา อ้าวหงาย แกขยันตบจังเลยมือเนี่ย ส่งอุ๊บวาวาส่งอุ๊บวาวา ไหนส่งอุ๊บวาวาก่อนแล้ว ส่งอุ๊บวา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 ก่อนแล้วส่งอุ๊บวาวา วาวาลูกส่งอุ๊บส่งอุ๊บ วาวา โอ้ ไม่เหี่ยวจังเลย อะไร มันไม่ใช่เวลามายืนเต้นให้ดูนะ เออ โอ้วันนี้สุขโพงสวยจังเลย สวยว่ะลูกโอ้สวย เดี๋ยวนี่จะล้มลงก็ล้มลงอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะแท็กทีม เออ จับปูดำ เดี๋ยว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 จะเซลงมาทำไมเนี่ยไปเซลงงานแล้วนี่เซลงงานเป็นยาแก้ขี้แตก เขาบอกว่า โอ้ยเบา อ่ะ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 ส่งจุ๊บไปก่อนจุ๊บจุ๊บ อืม อ่ะนอนได้ละ มันดึกมันดื่นแล้วลูก ตื่นขึ้นมาก็กินข้าวกินปลากินนม หัดเดินได้แล้ว แม่ก็ไม่ค่อยสบายแม่ยังปวดท้องอยู่ แต่แม่ก็ต้องตื่นมากินยาอีก รู้ไหม เออเออเออแค่นี้แค่นี้ พอแล้ว พอแล้วเออนอน